การคูณและการหารจำนวนเงิน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ สบู่ราคาก้อนละ ยี่สิบห้า บาท ถ้าลิศซื้อสบู่สามก้อนด้วยธนบัตรฉบับ หนึ่งร้อย บาท ถามว่าลิศจ่ายเงินไปกี่บาท และได้เงินทอนกลับมากี่บาท จากโจทย์ สบู่สามก้อนจะได้ราคาคือ สาม คูณด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า บาท ซึ่งจะได้เงินทอนคืนกลับมาคือ หนึ่งร้อย ลบด้วย เจ็ดสิบห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า บาท ต่อมา ถ้าลิศซื้อสบู่ทั้งหมดด้วยจำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาท ลิศจะได้สบู่กี่ก้อน และมีเงินเหลือเท่าไหร่ จากคำถามเราจะนำ หนึ่งร้อย หารด้วย ยี่สิบห้า ซึ่งจะทำการตั้งหารยาว ยี่สิบห้า คูณด้วยจำนวนใดแล้วมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย เอ่ย อ่า ใช่แล้วครับ ยี่สิบห้า คูณ สี่ เท่ากับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ลบด้วย หนึ่งร้อย จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นเราจะได้ว่าลิศซื้อสบู่ได้ สี่ ก้อนด้วยเงิน หนึ่งร้อย บาท และไม่มีเงินเหลือเลย